โอ้แซ่บเลย ไปอยู่ไทยเนาะบ่เล็ก คิดอยากตำถั่วอยู่หักบ่ได้ค่อยได้ซื้อ มันก็ยามแลง แต่ว่าอีกไปหันกว่านั้นคือ สิพาไปเบิ่งหูหนูพี่น้องหนูพุก หนูพุกพี่น้องเอ้ย หนูตัวใหญ่แล้วบ่แม่นหนูทองขาวเด้ แต่ว่าเพิ่นมันเข้ามาอยู่ในสวนแต่โดนเนาะ แต่ว่าบ่เล็กมานี่มืดแล้ว ย้านบ่เห็นหูมันดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็ว่าสิพาไปเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะ ยุงอยากค่อนข้างอยากจะหลายเด้พี่น้อง เด้ อันนี้เป็นโครงการของเฒ่าพ่อเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าสิเลี้ยงเออเป็นกระสังเด้ แต่อันบกเลยพี่น้อง กราบสวัสดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้บ่เล็กพามาเลาะสวนพี่น้องเลยบรรยากาศตอนค่ำๆบรรยากาศอยู่ฝั่งลาว อันนี้สวนของพ่อกับแม่บ่เล็กเองเนาะ หาก็สิได้มาจอบมื้อนี้ โอ้ยกกกล้วยลายแห้งเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหมากหรือบ่เบิ่งแหน่โอ้ตัวน่ะ เป็นปีเลยพี่น้องปีบักใหญ่เลย โอ้ ต้นใหญ่สูงขนาดบ่ค่อยได้บักปะเนาะ ผักก็มีหลายแนวเด้อพี่น้องเด้มะเขือนี่เฮ้ย อ่ะพี่น้องนี่กินกับลาบ นี่โอ้ยบรรยากาศยามแลงอยู่ฝั่งลาวพี่น้องบรรยากาศดีเด้อมื้อนี้ ปลูกหลายแนวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นผักกาดนะ เดี๋ยวเอิ้นผักกาดหยังอันนี้ พอเล็กกับบัวฮู้ชื่อเนาะลืมเลย ขนาดว่าไปให้บ่ดนได้ยังลืมชื่ออันนี้มะเขือเขือขาวอ่ะ แซ่บได้มะเขือนี่พี่น้องเอ้ย นี่มะคุ่ง หรือว่ามะละกอเนาะเป็นฝั่งไทยเอิ้น พอดีตำเด้อพี่น้องซำนี้ ตำแซ่บๆมื้ออื่นก่อนเดี๋ยวบ่เล็กสิเอาไปตำ วันกี้นี่ก็แม่เพิ่นฮักก็เอาออกไปเนาะ ก็บ่เล็กก็เลยเอากระแจนำเพิ่น เด้อันนั้นเป็นหัวข่าอ่ะปลูกได้ร่นแล้วพี่น้องตัวนั้นได้เป็นปีเลย บรรยากาศ ยามแลงนี่ โอ้โห ผักสลัดพี่น้องเมืองเนี่ย แต่ว่าอันนี้เพิ่นปลูกนี่บ่ค่อยได้เล่นยาไปเลยเนาะ นี่ อืม สดๆเลย คันใหญ่คันใส่ยากอะคอแข็งอยู่ดอกน้อง มีถั่วพร้อมได้ แต่ว่าเพิ่นเก็บแล้วมื้อเช้าเนี่ยบ่เล็กบ่ได้มาถ่ายเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าว่าเพิ่นเก็บอีกเดี๋ยวบ่เล็กสิมาถ่ายเบิ่ง นี่ พอดีตำได้พี่น้อง ตำกินกับอะไรเนาะปิ้งปลาแห้งด้วยปลาแดดเดียวโอ้แซ่บเลย ไปอยู่ไทยเนาะบ่เล็ก คิดอยากตำถั่วอยู่หักบ่ได้ค่อยได้ซื้อ บรรยากาศยามแลง แต่ว่าอีกไปหันกว่านั้นคือ สิพาไปเบิ่งหูหนูพี่น้องหนูพุก หนูพุกพี่น้องเอ้ย หนูตัวใหญ่แล้วบ่แม่นหนูทองขาวเด้ แต่ว่าเพิ่นมันเข้ามาอยู่ในสวนแต่โดนเนาะ แต่ว่าบ่าวเล็กมานี่มืดแล้ว ย้านบ่เห็นหูมันดอกพี่น้องเอ้ยแต่ก็ว่าสิพาไปเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะ ยุงอยากค่อนข้างอยากจะหลายเด้พี่น้อง เด้ อันนี้เป็นโครงการของเฒ่าพ่อเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าสิเลี้ยงเออเป็นกระสังเด้ แต่มันบกเลยพี่น้อง สงสัยมันรั่วบ่ถ้าว่าบ่รั่วนี่เลี้ยงแมงดานี่ได้เด้พี่น้อง เลี้ยงแมงดาหรือว่าปลาดุกนี่ได้อยู่นี่ พี่น้องว่าได้บ่เพราะว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงปลานี่ ก็ยังบ่เป็นนะครอบครัวบ่เล็ก สงสัยเพิ่นก็ลองเบิ่งครั้งแรกนะพี่น้อง เพราะว่าแต่เก่ามันเป็นท่อน้ำมันแตกเด้พี่น้อง ท่อน้ำมันแตกแล้วเพิ่นก็เลยเป็นขุดเป็นอันนี้เด้ เพราะว่าบ่าวเล็กก็ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะวางบ่าวเล็กเก็บผักเนาะ เด้อันนั้นมันก็เริ่มมันบ่มีน้ำเนาะก็อยากตายแน่ เด้พี่น้อง ผัก อิหยังเกาะ เอ้ลืมชื่อเลยผักกาดจอง ปลูกแบบธรรมชาติเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นมันอยู่ตามบักเด้ เฒ่าแม่ว่ามีหูหนูพี่น้องเอ้ย หากคือสิมีอยู่นี่เบิ่งแหน่พี่น้องทางมันเที่ยว เห็นอยู่นี่ เห็นบ่ เป็นอ่างเลยพี่น้องโอ้อันนั้นเป็น อ่าเครือมันแก้วเนาะ อันนี้เป็นกกดอกแคดอกแคบ้านเนี่ย นี่นี่พี่น้อง ผู้หมักนี่โอ้คักเลยได้พี่น้อง เอาไปลวกเนาะกินกับตำหรือว่าเฮ็ดอะไรได้ เด้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ เห็นหยังบ่ นี่หอยคนขวัดนี่เห็นบ่ เห็นนะพี่น้องหอยมันเที่ยว นี่นี่โอ้โห นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่นี่นี่ โอ้ย มันขวดกินมันพี่น้องเบิ่งเนี่ย ยังสดเลยนี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง โอ้ยฟูฟูฟูนะ เบิ่งเนี่ย โอ้พี่น้องเห็นบ่ฮูนู มันอยู่ในอยู่พี่น้อง อืมเห็นบ่ มันค่อนข้างสิหกเนาะบางนี่ เด้ มันเป็นหูอยู่ทางในพู้น เพราะว่ามันก็หาหลอกกินแค่นี้แล้วบ่ดินมันก็สุ่มเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งส่งนะเนาะ สงสัยมันอยู่ส่งนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าสวนบ่อเล็กมันมีมันเนาะ อืมเห็นบ่เที่ยวบ่ห้อง พี่น้องโอ้ยทางมัน เห็นบ่ นี่ทางมันพี่น้อง เด้เด้ นี่หูมันนี่พี่น้อง นี่โอ้ ดู นี่พี่น้อง นี่หูมัน โอ้ยกินเป็นแปลน เห็นบ่ โอ้เห็นนะ พูดพี่น้องทางหน้าพวกแม่ ค่อนข้างสิแปลนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพูดพูดพูด บอกได้แค่พอไขว้มันแหละพี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้หนูพี่น้อง โอ้ดูแปลนขนาดพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ นี่นี่นี่ ไขว้บักใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ทางใน นี่ โอ้ดู นี่พี่น้อง เบิ่งในทางมันเที่ยว โอ้ ไฟบักใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ เห็นบ่ โอ้ดู ไปค่ำเลยพี่น้องไอ้ยุงหลายเดี๋ยวมื้อหน้า บ่อเล็กอันนั้น ไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปใส่กับเนาะ เออบ่แม่นเดี๋ยวบ่อเล็ก ไปเห็ดบ่วงก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเห็ดบ่วงมาใส่ก่อนเนาะ พี่น้องว่ามีรุ่นอยู่บ่ผู้เคยใส่เพราะว่าบ่เล็กก็บ่เคยใส่ ว่าสิไปหาออกไม้เนาะใส่ ใส่บ่วงหนู บ่ฮู้ว่าสิพอได้ปิ้งหรือบ่ แต่ว่าตามที่บ่เล็กเบิ่งนี่หนูนี่ยังมีอยู่ นี่บ่มันก็บ่ได้มีแต่วางเดียวเด้พี่น้อง โอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้อง มาชมเด้บรรยากาศสดๆไปสิ ไม่เลี้ยงน้องแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยออกเนาะ กับมันบ่ค่อยมีคนหดน้ำมันเด้ เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนบ่เล็กมาดูเนาะ เพราะว่าแต่เก่ามันมันมีหั่งมันเด้บ่บ่แม่นไหมมันมีรูมันเด้พี่น้อง นี่ หมักแตงพี่น้อง มาบิดจากหมากเนาะขอ แต่ว่ามาคำร้ายก็เสี่ยวได้เพราะว่าสวนบ่าวเล็กมันก็อยากหกเนี่ยเนาะ เพราะว่าบ่าวเล็กยันมีงู เอ๊ะ ดอกม่วงกำลังเป็นเด้ แต่เก่ามันเห็ดหู้ในนั้น เพราะว่ามันเที่ยวเด้พี่น้องเพราะว่าในนี้มันเป็นนั่น เพราะมันมีกองไม้เด้ เมื่อก่อนปีที่แล้วบ่าวเล็กเขานำหายนี่เลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มันเนาะ โอ้ยมาคุง แรกนะพี่น้อง เพราะว่าแต่เก่ามันเป็นท่อน้ำมันแตกเด้พี่น้อง ท่อน้ำมันแตกแล้วเพิ่นก็เลยเป็นคุดเป็นอันนี้เด้ เพราะว่าบ่าวเล็กก็ลงคลิปให้เบิ่งอยู่เนาะวางบ่าวเล็กเก็บผักเนาะ เด้อันนั้นมันก็เริ่มมันบ่มีน้ำเนาะก็อยากตายแน่ เด้พี่น้อง ผัก อิหยังเกาะ เอ๊ะลืมชื่อเลยผักกาดจอง ปลูกแบบธรรมชาติเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นมันอยู่ตามบักเด้ เท่าแม่ว่ามีหูหนูพี่น้องเอ้ย หากคือสิมีอยู่นี่เบิ่งแน่พี่น้องทางมันเที่ยว เห็นอยู่นี่ เห็นบ่ เป็นอ่างเลยพี่น้องโอ้อันนั้นเป็น อ่าเครือมันแก้วเนาะ อันนี้เป็นกกดอกแคดอกแคบ้านเนี่ย นี่นี่พี่น้อง ผู้หมักนี่โอ้คักเลยได้พี่น้อง เอาไปลวกเนาะกินกับตำหรือว่าเฮ็ดอะไรก็ได้ เด้พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ เห็นยังบ่ นี่หอยคนขวัดนี่เห็นบ่ เห็นนะพี่น้องหอยมันเที่ยว นี่นี่โอ้โห นี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่นี่นี่ โอ้ย มันขวดกินมันพี่น้องเบิ่งเนี่ย ยังสดเลยนี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง โอ้ยฟูฟูฟูนะ เบิ่งเนี่ย โอ้พี่น้องเห็นบ่ฮูนู มันอยู่ในอยู่พี่น้อง อืมเห็นบ่ มันค่อนข้างสิหกเนาะมานี่ เด้ มันเป็นหูอยู่ทางในพวก เพราะว่ามันก็หาหลอกกินแค่นี้แล้วบ่ดินมันก็สุ่มเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งส่งแล้วเนาะ สงสัยมันอยู่ส่งนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าสวนบ่อเล็กมันมีมันเนาะ อืมเห็นบอกเที่ยวมาห้อง พี่น้องโอ้ยทางมัน เห็นบอก นี่ทางมันพี่น้อง เด้เด้ นี่หูมันนี่พี่น้อง นี่โอ้ ดู นี่พี่น้อง นี่หูมัน โอ้ยกินเป็นแปลน เห็นบอก โอ้เห็นนะ พูดพี่น้องทางหน้าพวกแม่ ค่อนข้างสิแปดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพูดพูดพูด บอกได้แค่พอไขว้มันแหละพี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้หนูพี่น้อง โอ้ต้องแปลนขนาดพี่น้อง เห็นบ่ นี่นี่นี่ ไขว้บักใหญ่เลยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ทางใน นี่ โอ้ นี่พี่น้อง เบิ่งในทางมันเที่ยว โอ้ ไฟบักใหญ่เลยพี่น้องเลย นี่ เห็นบ่ โอ้ดู ไปขำเลยพี่น้องไอ้ยุ่งหลายเดี๋ยวมื้อหน้า บ่อเล็กอันนั้น ไปอันนั้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปใส่กับเนาะ เออบ่แม่นเดี๋ยวบ่อเล็ก ไปเห็ดบ่วงก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเห็ดบ่วงมาใส่ก่อนเนาะ พี่น้องว่ามีรุ่นอยู่บ่ผู้เคยใส่พอบ่เล็กก็บ่เคยใส่ ว่าสิไปหาออกไม้เนาะใส่ ใส่บ่วงหนู บ่ฮู้ว่าสิพอได้ปิ้งหรือบ่ แต่ว่าตามที่บ่เล็กเบิ่งนี่หนูนี่ยังมีอยู่ นี่บ่มันก็บ่ได้มีแต่วางเดียวเลยพี่น้อง โอ้โหบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้อง มาชมเด้บรรยากาศสดๆไปสิ ไม่เลี้ยงน้องแต่ว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยออกเนาะ กับมันบ่ค่อยมีคนหดนำมันได้ เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนบ่เล็กมาดูเนาะ เพราะว่าแตะเก่ามันมันมีหั่งมันเลยบ่บ่แม่นไหมมันมีหูมันเลยพี่น้อง นี่ หมักแตงพี่น้อง มาบิดจากหมากเนาะขอ แต่ว่ามาคำร้ายก็เสี่ยวได้เพราะว่าสวนบ่เล็กมันก็อยากหกเนี่ยเนาะ เพราะว่าบ่เล็กยันมีงู เอ๊ะ ดอกม่วงกำลังเป็นเด้ แต่เก่ามันเห็ดหู้ในนั้น เพราะว่ามันเที่ยวเด้พี่น้องเพราะว่าในนี่มันเป็นนั่น เพราะมันมีกองใหม่เด้ เมื่อก่อนปีที่แล้วเบาเล็กเขานำหายนี่เลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มันเนาะ โอ้ยมาคุง